อ่าสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube รถไถม่วงสามสิบครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจรถไถในสายเลือดครับผม โอ้จวดจ้าดพี่น้อง วันนี้อยู่กับเจ้าคูโบต้า DC หนึ่งร้อยห้า X ผ่านมาแล้วสิบฤดูกาล โอ้ จวดจ้าดฟาดบึ้มพี่น้อง ผ่านมาแล้วสิบฤดูกาลครับผม เดิมๆทั้งคัน ดันข้าลุยน้ำครับผม อ่ามาเบิ่งกันพี่น้องว่า เจอเขา น้ำหลายๆนะครับ จะไหวหรือเปล่าครับผม คันนี้เดิมๆครับ โอ้น้ำเลิกจัดพี่น้อง เพียงหัวเข่าเลยพี่น้อง มาแล้ว เดี๋ยวหามุมใหม่ครับผม โอ้แรงจัดครับ ปากสองเมตรยี่สิบนะครับ อ้าวดันเต็มหน้าเลย ปากคอเดิมๆนะครับผม บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เร่งใช้ฝนครับฝนใกล้จะมานะครับพี่น้อง วันนี้ก็หน้างานนะครับสี่สิบไร่ ปากข้อเดิมๆก็ไปได้พี่น้อง แต่งแต่หลังคาพี่น้อง ที่เหลือเดิมทั้งคันนะครับผม ครับคนขับครับคนขับก็แต่งคือกันครับพี่น้อง เนี่ยครับโอ้ ดันนิ่มๆเลย ระบบรักษาสมดุลอัจฉริยะครับผม นิ่มๆเดิมๆนะผมน้ำจูตูดเลยพี่น้อง แรงจัดนะครับเมื่อวานสายพานตัวเดินขาดนะครับ ขาดสองเส้นเลย เออ โอ้เจอกล้องไม่ได้ครับ กำลังผาดมามั่นเลยพี่น้อง ดูกันครับ ถอยอะไรพี่น้อง ไปไทยนอกบ้าน บายบายละพี่น้อง เอ้า เห็นกล้องไม่ได้ครับผม เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงวิ่งหนีนะครับพี่น้อง เอา ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายครับผม รถบริแต้งนะครับเจอกล่องแต้งเข้าไปพี่น้อง อ่าเดี๋ยวถ่าผมยางจะข้าวด้วยครับผม ดังปั้งเลยพี่น้อง สงสัยว่าโซ่คอจะขาดหรือเปล่านะครับ เจอข้าวหนาๆนะครับ นาน้ำด้วยนะครับ เห็นกล้องแต่งไม่ได้นะครับก็มีคอนเทนต์ให้เบิ้งตลอดพี่น้อง เมื่อว่าขั้นไหนนะครับผม นี่นะครับรถใส่งานพี่น้อง บ่มือใดกับมือหนึ่งนะครับผม เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ดับเครื่องแล้ว
ยักอยู่ยักอยู่โผล่ข้ออะไรกัน
อ่าเดี๋ยวเช็คก่อนครับ
แล้วมันจะรักษาใช่ดิ โผล่ข้อได้มันขึ้น มียักษ์ก็ได้ตับพลัง เต้าคนด้วยให้ไปได้ด้วยโอ้
อ่าพุทธก็มาละพี่น้องบ้าน
เป็นยังไงรถเรือไฟอันนี้เตียนเรือก็ เตียนนี่รถเรือเตียนงานรถเรือ วันนี้อะไรเนี่ย
มันเช่าเหรอคุณมันเช่าคุณให้เยอะไปขาว
ก็ย่านเขาจะเปียก อ๋อ
ดีมาก
ผมจักเลยเนาะไอ้ยาเขาหาคุณจะน่ะละ เอาอยู่บ่ยังไง
จุ่มลงไปสักกัน
หัวจุ่มลงหัดปูดลงหัดก็ยังเห็น
จมลงบาดเดียวเขาเลยการ ตัวเลย
โอ้หานี่ก็เกือบมันล้มลงอย่างนี้หันนี่ คืนนี้เสือหันนี่ ไม่จะนาล่าก็เกลือ
เพราะว่ามันขึ้นไปได้น้องมันได้แล้ววะ
โอ้ย
เนาะอยากมีอย่างนี้พิเศษ
โอ้ย เอาเป็นยังไรหรอก เสียไปเพียงหนึ่งนี่
ก็เราจักว่าวางสมสาสอง สองถมหมดเด้อ
เขาว่าได้หัวให้ไว้เบิ้งอยู่
เนี่ยถ้าปากข้อมันลงไปมันจะเอาแท็กมันลงไป
นี่คือนึกว่าเห็นไหม
เข้าไปในตู้หรอวะ
เอ้ย
เห็นสาเหตุนั่นไป
นี่ครับสาเหตุพี่น้อง
เรื่อง แม่นี่บ่ตัวที่บอก
กันเสียนึกว่าเห็นอยู่นี่
เรื่องบ่เห็น
อืม
ว่ากูหาให้ลงยาม
มันเขาไม่สู้เสียที่เป็นเหตุเส้นกลางเส้นโก
ยามบกกูหาให้ลงอยู่ให้หน้า
ก็เลยได้นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับ
ลูกไปทางไหนเนี่ยไหนเห็นตัวทางไหนไหม
ไหนเห็นไหมวะ
ดึงกลับมือแล้วเหยียบลง
เดี๋ยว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 เลยก็
เป็นหมุนในหนีบกันได้เหรอ
เห็นมั้ยสนใจบ้าง
ย้าย
เสียงมันดังนะ โอ้ว่าบักงูไม่ได้มันว่าโอ้ย โอ้ย
อย่างนี้แหละมันเที่ยวธรรมดาเนี่ย พูดอย่างนี้เสียอะไรไม่ก็ไปทางไป
แล้วเป็นผู้ใดช่วย
อ่ามาแล้วครับ
เดี๋ยวรุดเดียว
ตาพิษรุดเยอะ
เยอะเหรอ
จะจะจะเห็นแต่ละพี่แม่นบอก
นี่ครับพี่น้อง ออกมาแบบสดๆครับ
เป็นไรแนว
หมุนได้ยังไง
ยังแล้วตั้งชื่อ เออเนี่ยมันเป็นเป็นยังไง
เห็นทั้งสองแล้ว
เดี๋ยวสิไป
ยังไง
เดี๋ยวสิ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ